ต้อนรับสู่ FutureTales Lab นะคะ อันนี้เป็น station แรกค่ะ ของพวกเราที่ชื่อว่า Earth Pulse นะคะ ซึ่งก็จะโชว์ข้อมูล real time ค่ะของ Sea Air Land Ice นะคะ บนโลกว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
อืม
แล้วก็ตรงนี้ก็จะมี World News ต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องของความเป็นไปของโลกนะคะ จากนั้นเรามาดู station ถัดมาค่ะ ก็คือ Bangkok Next Tales นะคะ อันนี้จะเป็นการดูข้อมูลค่ะในเชิงแผนที่ของกรุงเทพมหานคร ว่าตั้งแต่อดีตปัจจุบัน แล้วก็อนาคตรวมถึง extreme scenario ต่างๆ ของ Bangkok เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเราจะกลายเป็นเอิ่ม floating city นะคะ เราก็มาดูได้ว่าองค์ประกอบถ้าเกิดว่ากรุงเทพกลายเป็นต้องลอยน้ำแล้วเนี่ย มันจะมีส่วนประกอบใดบ้าง เช่น vertical farming นะคะ หรือว่า solar farm หรือว่า hydroculture ที่มันเกิดขึ้น
อืม
นะคะ ก็สามารถมาเรียนรู้อดีตปัจจุบันอนาคตของกรุงเทพกันได้ค่ะ
อืม
จากนั้นเนี่ยอันนี้จะเป็น future mobility นะคะ ที่จะสามารถดูเส้นทางการเดินทางทั้งในปัจจุบันและก็อนาคตนะคะ ว่าถ้าเราใช้ยานพาหนะในอนาคตเนี่ยมันจะส่งผลอย่างไรต่อ เรื่องของค่าใช้จ่ายหรือว่าการใช้พลังงานหรือว่าการผลิตพวก carbon emission ต่างๆ ต่อมานะคะนี่จะเป็นในส่วนของเอิ่ม Future City Vision ที่จะมี Case Study ในเรื่องของ Smart City ทั่วโลกค่ะ โชว์อยู่ตรงนี้ ทุกท่านก็สามารถมาหมุนมาเล่นตรงนี้ได้นะคะ ดูข้อมูลต่างๆ ถัดมานะคะ อันนี้คือส่วนของ Journey of Waste ค่ะ ซึ่งก็จะเป็นข้อมูลที่จะสอนเกี่ยวกับเรื่องของการแยกขยะค่ะ จะเป็นเกมให้เล่นให้ฝึกเล่นแยกขยะออกมา แล้วก็จะมีสกอร์ให้นะคะ ก็สามารถกดเล่นตรงนี้ได้เลย ค่ะ เสร็จแล้วอันนี้จะเป็นไฮไลท์ของ FutureTales Lab นะคะ ซึ่งชื่อเกมว่า Create Your City ก็คือการสร้างเมือง โดยที่จะเน้นในเรื่องของการสร้างเมืองอย่าง smart แล้วก็มีความสุขแล้วก็ resilient ค่ะ ก็จะเป็นเหมือน Sim City นะคะ ที่สามารถหมุนหมุนเล่นเกมเลือกตรงนี้ได้ แล้วมันก็จะมีสกอร์ข้างๆนะคะที่จะขึ้นไปเรื่อยๆว่าเราสร้างเมืองครบองค์ประกอบหรือยัง นะคะที่จะสามารถสร้างมีอันนี้ให้ลงไปสร้างด้วยค่ะ
อืม อื
ลงไปสร้างตรงนี้ได้เลย
ม อืม
ค่ะ จากนั้นนะคะนี้เป็นไฮไลท์อีกอันหนึ่งก็คือ Future Habitat ที่เราเนี่ยจะสามารถ หาที่อยู่อาศัยที่เหมาะกับเราในอนาคตได้ เพียงแค่ใส่ไลฟ์สไตล์ที่เราชอบลงไปนะคะ เลือกทั้งหมด สิบห้าวง แล้วมันก็จะประมวลผลออกมา จากนั้นนะคะถ้าเกิดทุกท่านเล่นครบทุก station แล้วเนี่ย ก็ให้นำ คิว อาร์ code ที่แตะแต่ละ station นะคะมาตรงนี้ แล้วมันก็จะขึ้นว่าเราเนี่ยเป็นใครในเมืองนะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะมาถามจากการวิเคราะห์ทางด้านจิตวิทยาเชิงลึกเลยค่ะ ว่าเราเป็น The Justice The Watcher นะคะ The Sage หรือว่า The Perfectionist แล้วก็ station สุดท้ายค่ะที่ชื่อว่า Space Exploration นะคะ ซึ่งก็คือการ ศึกษาเกี่ยวกับการค้นคว้าอวกาศ เราจะมีการทดลองให้ดูตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เป็นข้อมูลเชิงลึกนะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นการทดลองด้วยการใช้ชีวิตบนอวกาศนะคะว่าถ้าเกิดเราปลูกต้นไม้บนอวกาศที่จะเป็นต้นอาหารของของของโลกของมนุษย์เนี่ยอันนี้จะเป็นเครื่องจำลองเรียกว่า clinostat ค่ะเป็นเครื่องจำลองภาวะไร้แรงโน้มถ่วงแล้วเราก็จะสามารถดูได้ว่าต้นถั่วแดงญี่ปุ่นที่เราปลูกเนี่ยรากเป็นอย่างไรเพื่อที่จะเป็นต้นกำเนิดแห่งการพัฒนาเรื่องของการใช้ชีวิตบนอวกาศต่อไปค่ะ
อ๋อ
ค่ะนี่ก็คือ intro คร่าวๆของ FutureTales Lab ค่ะยังไงก็ขอเรียนเชิญมาเยี่ยมชมด้วยตัวเองในเชิงแบบละเอียดขึ้นได้นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับ